ก็สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับ แฟรงกี้ทุกคนนะครับ อ่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหมว่าอะไรที่เราชอบเนี่ย เราจะกินได้บ่อยและเราจะกินได้เยอะนะครับ วันนี้ก็เอาจัดอีก นี่จะเป็น อกไก่ทอดแล้วก็ตำไทย มีผักอีกนิดหน่อย นะครับ มาพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง กินเลย มาดูคำแรก แต่ผมชอบที่ว่า มันใส่ถั่วเยอะ เออ นี่แหละ มันจะทำให้อร่อย มา อืม แซ่บอีหลี อร่อย อร่อย เยี่ยม ยังไงก็ ฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube ผมด้วยนะ ผมเริ่มทำช่องแล้วนะครับ คือจะติดตามได้ทางไหนก็คือ เห็นรูปอันนี้ไหม รูป YouTube อะตรงหน้า TikTok อะคลิกเข้าไปแล้วจะเจอช่องผมเลย แล้วฝากติดตามด้วย เอาลุยต่อ